ในสังคม คนที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหาร มีสักกี่คน คนที่อยู่ในระดับปฏิบัติการมีเยอะแยะครับ มันเป็นลักษณะของพีระมิด เพราะฉะนั้นคนที่จะขึ้นมาสู่จุดสูงสุดขององค์กร จะต้องเป็นคนเก่งคนมีความรู้ความสามารถ แล้วถ้ามาเป็นคนที่ทำธุรกิจล่ะครับ สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้เติบโตได้มีรายได้สูง ก็คือลูกค้า การที่จะทำให้มีลูกค้าที่มากขึ้น และลูกค้าจงรักภักดี ก็คือการให้บริการ การมีสินค้าที่ดี ก็ต้องกลับไปพัฒนาเรื่องของรูปแบบของการให้บริการ ก็ต้องกลับไปพัฒนา เรื่องของคุณภาพสินค้า แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาได้อย่างไร คนทำธุรกิจก็ต้องมีความรู้ ก็ต้องใฝ่เรียนรู้ใฝ่ศึกษา ใฝ่ที่จะเป็นนักสังเกต และก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะ ทำให้ ธุรกิจของตัวเองได้รับการยอมรับจากลูกค้า และถ้ามาคนที่ทำเกษตร คนทำโคกหนองนา ทำไม หลายๆคนที่ทำเกษตรหรือโคกหนองนาถึงไม่มีผลผลิต ที่จะออกไปจำหน่ายได้ หรือผลผลิตที่ได้กลับไม่ได้มีคุณภาพหรือไม่ได้มีจำนวนพอที่จะสร้างความร่ำรวยหรือสร้างรายได้ที่พึงพอใจได้ ก็เพราะว่าผลผลิตมันไม่มีคุณภาพ ปลูกต้นไม้มา ต้นไม้ก็แค่แก่นต้นไม้ก็ไม่ได้เติบโตอะไร เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป ก็เลี้ยงแล้วก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงจนเติบโตได้จนกระทั่งขายได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คนทำเกษตรจะต้องพัฒนาคืออะไรครับ จัดระบบนิเวศให้ดีทั้งพืชและสัตว์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบนิเวศมันดี ทั้งสัตว์ทั้งพืชก็จะให้ผลผลิตกับคุณอย่างแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอด ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ภายในโคกหนองนาบริเวณขอบบ่อนะครับด้านหน้าของผมก็เป็น บ่อเลี้ยงปลาติดตั้งกระชังด้านหลังก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาติดตั้งกระชังเลี้ยงปลาเหมือนกัน อยู่ใต้เพิงหลังคาที่ผมสร้างไว้นี่แหละครับ มีประโยชน์มากนะครับ ก็มานั่งอยู่ท่ามกลางสายลมเย็นๆในช่วงของ ฤดูหนาวประเทศไทยนะครับ ก็ได้นั่งทบทวนชีวิตตัวเอง ได้บอกตัวเองถามตัวเอง จากอดีต ที่เราเคยอยู่ กับวันนี้ที่เรามาอยู่ท่ามกลางสายลมและแสงแดดแบบนี้นะครับ ก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวโคกหนองนาและพี่น้องคนไทยนะครับ อะไรที่เราจะให้กำลังใจกันได้ก็ต้องให้กำลังใจกันไป เพื่อให้พวกเราได้ก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคในชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยให้แนวคิดช่วยให้มุมมองนะครับ ช่วยแชร์ไอเดียให้ฟังนะครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจหรือในอาชีพ มีอะไรบ้างที่คุณหมออยากจะแนะนำ เพื่อที่หลายๆคนจะได้เอาไปวิเคราะห์แล้วไปปรับใช้นะครับ วันนี้นะครับผมอยากให้พวกเรา กลับมามองตัวเองถามตัวเอง ว่าวันนี้พวกเรากำลังทำอาชีพอะไรอยู่ เรากำลังสร้างเงิน จากอาชีพอะไร เมื่อเราจะฝากผีฝากไข้ฝากอนาคตกับอาชีพที่เราทำอยู่วันนี้ มันมีอะไรที่เราจะต้อง กลับมาทบทวนกลับมามอง เพื่อให้อาชีพที่เราทำอยู่วันนี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ผมอยากที่จะเอา สิ่งที่ผมได้จากโคกหนองนา มาเล่าและเปรียบเทียบท่านผู้ชมได้เห็น ว่ามันไม่ได้ต่างกับการ วางแผนชีวิตหรือการสร้างอนาคตเลยนะครับ ผมอยากจะให้พวกเรามองว่าการที่พวกเราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็คือการที่พวกเราต้อง สร้างการเติบโตให้กับร่างกายเรา การประสบความสำเร็จในชีวิตมันก็เหมือนกับการที่เรา ดูแลสุขภาพตัวเอง เหมือนกับการที่เราได้กินข้าวกินอาหารที่อุดมสมบูรณ์เข้าไป มันก็ทำให้ร่างกายเราเติบใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามามองว่าอาหารคือตัวที่จะทำให้ ร่างกายเราเติบโต เราก็ต้องกลับไปมองว่าอาชีพที่เราทำ อะไรล่ะคือสิ่งที่จะทำให้อาชีพเราเติบโตได้ ถ้าเราไปมองในคนที่ค้าขาย ก็คือลูกค้า เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรที่เราจะมีลูกค้า ต้องมามองนะครับ แล้วถ้าเรากลับมามองคนที่ทำอาชีพเกษตรทำโคกหนองนาล่ะครับ การที่จะทำให้โคกหนองนาทำให้ อาชีพเกษตรมีรายได้ คืออะไร มันก็คือผลผลิตนะครับมันก็คือ ผลไม้ต้นไม้ สัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นปูปลาอะไรต่างๆคนที่ทำเกษตรเมื่อมีผลผลิตมันก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ เดี๋ยวเราก็ลองกลับมามองครับ เราจะทำหน้าที่การงาน เราอยากมีตำแหน่งที่เติบโต หลายคนรับราชการหลายคนทำงานในองค์กรบริษัทเอกชนเป็นพนักงานกินเงินเดือน การที่เราจะเติบโตได้ เราต้องทำอย่างไร มันก็คือตัวเราจะต้องเป็นคนที่มีศักยภาพ มีความรู้ มีความสามารถ แล้วเมื่อเรากลับมามององค์ประกอบเหล่านี้ การที่เราจะ ทำให้ มีศักยภาพในตัวเองสำหรับคนที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานกินเงินเดือน เพื่อให้องค์กรได้มองเห็น คุณภาพของเราเพื่อที่จะ เพิ่มตำแหน่งหรือปรับตำแหน่งให้เรานะครับ คนที่ จะทำให้ตัวเองเก่งทำให้ตัวเองได้รับการยอมรับ มันก็ต้องเป็นคนที่มีความคิดมีวิสัยทัศน์ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาขององค์กรได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเก่งจะต้องเป็นคนแบบไหน ก็ต้องเป็นคนที่มีองค์ความรู้ เราก็ลองกลับมามองสิครับ ในสังคม คนที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหาร มีสักกี่คน คนที่อยู่ในระดับปฏิบัติการมีเยอะแยะครับ มันเป็นลักษณะของพีระมิด เพราะฉะนั้นคนที่จะขึ้นมาสู่จุดสูงสุดขององค์กร จะต้องเป็นคนเก่งคนมีความรู้ความสามารถ แต่ทำไมล่ะ คนที่ทำหน้าที่เดียวกันคนที่จบมาสายเดียวกันแต่ทำไมถึงขึ้นไม่ได้ เพราะความรู้ความสามารถยังไม่พอ ความรู้ความสามารถนี้มาจากตรงไหนครับ ก็ต้องมาจากการเรียนรู้การสะสมประสบการณ์ การที่จะมีความคิดที่จะพัฒนาตัวเอง ฝึกสังเกต ฝึกการที่จะ ปรับปรุง เรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเอง ได้เห็น ได้สัมผัส แล้วถ้ามาเป็นคนที่ทำธุรกิจล่ะครับ สิ่งที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้เติบโตได้มีรายได้สูง ก็คือลูกค้า การที่จะทำให้มีลูกค้า ที่มากขึ้น และลูกค้าจงรักภักดี ก็คือการให้บริการ การมีสินค้าที่ดี ก็ต้องกลับไปพัฒนา เรื่องของรูปแบบของการให้บริการ ก็ต้องกลับไปพัฒนา เรื่องของคุณภาพสินค้า แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาได้อย่างไร คนทำธุรกิจก็ต้องมีความรู้ ก็ต้องใฝ่เรียนรู้ใฝ่ศึกษา ใฝ่ที่จะเป็นนักสังเกต และก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจในการที่จะ ทำให้ ธุรกิจของตัวเองได้รับการยอมรับจากลูกค้า เห็นไหมครับว่าคนเราเนี่ย จะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา จะต้องหาความรู้เข้าไปในสมองตัวเอง ปิดกั้นความรู้ตัวเองไม่ได้ แล้ววันนี้ต้องกลับไปถามพวกเราว่า ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เรามีองค์ประกอบเหล่านี้หรือยัง เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่ใฝ่พัฒนา ผมเชื่อว่ามีไม่กี่คนหรอกครับ ที่พร้อมจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ก็เพราะคนเป็นจำนวนมาก วันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับ อาชีพหรือธุรกิจที่ตัวเองทำเลย เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย แล้วเมื่อ ไม่พัฒนาตัวเอง สิ่งที่ตัวเองทำมันจะดีได้อย่างไรจะได้รับการยอมรับจากลูกค้าได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ผมให้คำแนะนำนะ และถ้ามาคนที่ทำเกษตร คนทำโคกหนองนา ทำไม หลายๆคนที่ทำเกษตรหรือโคกหนองนาถึงไม่มีผลผลิต ที่จะออกไปจำหน่ายได้ หรือผลผลิตที่ได้กลับไม่ได้มีคุณภาพหรือไม่ได้มีจำนวนพอที่จะสร้างความร่ำรวยหรือสร้างรายได้ที่พึงพอใจได้ ก็เพราะว่าผลผลิตมันไม่มีคุณภาพ ปลูกต้นไม้มา ต้นไม้ก็แค่แก่นต้นไม้ก็ไม่ได้เติบโตอะไร เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป ก็เลี้ยงแล้วก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงจนเติบโตได้จนกระทั่งขายได้ วันนี้คนที่ทำเกษตรก็ต้องกลับไปมองว่า ตัวเองอ่อนเรื่องอะไร ปลูกต้นไม้มันต้องมีการพรวนดินการใส่ปุ๋ยการรดน้ำการดูแลรักษา วันนี้เราทำได้หรือยัง ถ้าเราอยากให้ต้นไม้เติบโตให้ผลผลิตเราก็ต้องให้เวลาใส่ใจดูแลทำทุกอย่างที่จะทำให้ต้นไม้เกิดความอุดมสมบูรณ์ หรือจะเป็นการเลี้ยงปลาก็ได้ครับ วันนี้พวกเรามีอาหารให้ปลาหรือยัง วันนี้เรามีระบบน้ำให้ปลาหรือยัง เรารู้จักระบบนิเวศที่จะเลี้ยงปลาให้เจริญเติบโตไหม และเราจัดองค์ประกอบของระบบนิเวศนี้ให้กับปลาเราหรือยัง ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ได้เข้าใจเลย เพียงแค่รู้ว่าเลี้ยงปลาก็คือเอาปลาปล่อยลงไปในน้ำ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คนทำเกษตรจะต้องพัฒนาคืออะไรครับ จัดระบบนิเวศให้ดีทั้งพืชและสัตว์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบนิเวศมันดี ทั้งสัตว์ทั้งพืชก็จะให้ผลผลิตกับคุณอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังทำเรื่องอะไร ลองฟังคลิปนี้และลองเอาไปทบทวนตัวเอง ว่าสิ่งที่ผมพูดมามันมีประโยชน์หรือไม่นะครับ หากท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ